ทศกัณฐ์จึงไม่รอช้า รีบเดินทางไปยังสถานที่จัดพิธี ริมแม่น้ำยมนา แปลงกายเป็นปูยักษ์ลงไปซ่อนตัวอยู่ใต้แม่น้ำเพื่อรอฆ่าองคตในตอนทำพิธี แต่พอเมื่อพิธีกำลังจะเริ่มขึ้น พาลีก็ดันตาดีนะครับ เหลือบไปเห็นเงาปูยักษ์อยู่ใต้น้ำซะก่อน พาลีจึงจัดการกระโดดลงไปในแม่น้ำเพื่อไปปราบปูยักษ์ แน่นอนครับว่าเจ้าปูยักษ์เนี่ยไม่อาจจะสู้พาลีได้ พละกำลังของเจ้าปูยักษ์ค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ เมื่อสู้กับพาลี จนสุดท้ายเจ้าปูยักษ์ก็ต้องกลับคืนร่างเป็นทศกัณฐ์แล้วกระโจนตัวขึ้นมาเพื่อจะหลบหนีกลับเมือง แต่ก็ไปไม่รอดครับ ถูกพาลีตามมาจับตัวได้ในที่สุด พาลีเนี่ยนะครับ จัดการนำตัวทศกัณฐ์ไปขังเอาไว้ รอจนกว่าพิธีอาบน้ำขององคตจะสำเร็จลุล่วงแล้ว จึงกลับมาดำเนินการลงโทษพญายักษ์โดยการประจานไว้หน้าท้องพระโรง นอกจากนี้นะครับ พาลียังเอาเชือกไปผูกทศกัณฐ์แล้วนำเอาไปให้องคตลากเล่นไปมา เหมือนกับลากปูทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยอับอายอย่างมาก แต่ก็ยังถือว่าโชคดีครับ ที่พาลีเนี่ยตัดสินใจไว้ชีวิตเขา เมื่อให้ลูกเล่นจนหนำใจแล้ว พาลีก็ยอมปล่อยให้ทศกัณฐ์หอบสังขารกลับไปปกครองกรุงลงกาดังเดิม จากเหตุการณ์นี้เองล่ะครับ ทศกัณฐ์จึงตระหนักได้ทันทีว่า ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งหรือมีอาวุธวิเศษแค่ไหน มันก็จะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าหากสุดท้ายเขาจะต้องตายอยู่ดี ทศกัณฐ์จึงตัดสินใจเดินทางไปหาฤาษีโคบุตร เพื่อขอให้อาจารย์เนี่ยช่วยทำพิธีถอดดวงใจออกจากร่างกาย จะได้ไม่มีใครฆ่าเขาตายได้ ฤาษีโคบุตรเองก็ทนเห็นศิษย์รักโดนรังแกแบบนี้ไม่ได้เช่นเดียวกัน เขาจึงยอมช่วยตามคำขอของลูกศิษย์พาทศกัณฐ์เดินทางไปบนยอดเขานิลกาลา แล้วเริ่มทำพิธีถอดดวงใจ ยาวนานถึง 9 เดือน 9 วันและ 9 นาที จนในที่สุดดวงใจของทศกัณฐ์ก็ถูกถอดออกมาจากร่างกายได้สำเร็จ ก่อนจะนำเอาดวงใจนั้นไปเก็บรักษาเอาไว้ในกล่องแก้ว แล้วฤาษีโคบุตรเนี่ยก็ซ่อนกล่องดวงใจของพญายักษ์เอาไว้ณอาสมลึกลับของตนเอง เพื่อให้ห่างไกลจากศัตรูรวมถึงตัวของทศกัณฐ์เองด้วย เพราะพิธีนี้ไม่อาจจะทำซ้ำได้อีกแล้ว ถ้าหากหัวใจมันได้อยู่ใกล้ร่างเดิมของมัน มันก็จะวิ่งเข้าหาร่างทันที และก็จะไม่ออกมาอีกเลย นับจากนั้นมาล่ะครับ ทศกัณฐ์ก็เป็นอมตะ กลายเป็นยักษ์ที่เหิมเกริม ไม่กลัวตาย เที่ยวรุกรานผู้อื่นไปทั่ว เพราะคิดเสมอว่าไม่มีใครสามารถฆ่าเขาได้อีกแล้ว จนในที่สุดทศกัณฐ์ก็กลายเป็นที่รังเกียจและหวาดกลัวไปทั่วทั้งสามโลกเลยล่ะครับ